ช่วงคนไทยไร้โรคร่วมสนับสนุนโดยสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ไม้เท้าขาวถือเป็นสัญลักษณ์สากลของผู้พิการทางสายตา ซึ่งหากใครก็ตามพบเห็นคนถือไม้เท้าขาวเดินอยู่ข้างถนน ย่อมเป็นที่ทราบกันดีว่าบุคคลนั้นเป็นผู้พิการทางสายตา สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติตั้งเป้าหมายการแจกไม้เท้าขาวให้กับผู้พิการทางสายตาประมาณ แปดหมื่น คนในช่วง สิบ ปี พร้อมฝึกอบรม หนึ่งร้อยยี่สิบ ชั่วโมง ใช้เวลาราว ยี่สิบ วัน งบประมาณโดยเฉลี่ยตกคนละ เก้าพัน บาท เพื่อให้คนตาบอดสามารถเดินทางไปไหนมาไหนได้อย่างปลอดภัย และใช้ชีวิตประจำวันได้ใกล้เคียงกับคนปกติมากที่สุด บัตรหลักประกันสุขภาพทั่วหน้า โดยสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ วันนี้ได้พาเรามาที่จังหวัดชัยนาทนะคะ มาดูอีกหนึ่งโครงการดีๆ ที่ช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสทางสายตา ที่มีชื่อเรียกว่าโครงการไม้เท้าขาวค่ะ โครงการฟื้นฟูสมรรถภาพคนพิการทางการมองเห็น ด้านการทำความคุ้นเคยกับสภาพแวดล้อมและการเคลื่อนไหว ได้จัดทำโครงการฝึกอบรมไม้เท้าขาว โดยขยายพื้นที่ไปทั่วประเทศ และหนึ่งในนั้นคือจังหวัดชัยนาท ซึ่งมีอัตราผู้พิการทางสายตาเป็นจำนวนมาก พื้นที่เขตสามจังหวัดนครสวรรค์ ร่วมกับภาคีเครือข่ายของโรงพยาบาลชัยนาทนเรนทร องค์การบริหารส่วนท้องถิ่น และชุมชน ในการตรวจคัดกรองผู้พิการทางการมองเห็นในทุกตำบล แล้วนำมาฝึกอบรมการใช้ไม้เท้าขาวเพื่อประโยชน์ในชีวิตประจำวัน
ครับเฉพาะที่จังหวัดชัยนาทนี่ก็ประมาณพันกว่าคนนะครับที่พิการทางสายตานะครับเท่าที่เราสำรวจได้นะครับเพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยก็ยังยังอยู่ที่บ้านร่วมมือกับทางโรงพยาบาลชัยนาทนะครับในการที่จะให้เป็นแหล่งฝึกนะครับแล้วเราก็อาศัยความร่วมมือกับท้องถิ่นกับทางเทศบาลทางอสม ในการสำรวจนะผู้ที่มีความพิการทางสายตาแล้วก็เราก็จะส่งมาที่โรงพยาบาลชัยนาทแล้วก็เราก็ช่วยสนับสนุนงบประมาณ รายละ เก้าพัน บาทนะฮะให้ให้กับโรงพยาบาลชัยนาทเพื่อไว้สำหรับฝึก ผู้ที่จะมาอบรมไม้เท้าขาวนะครับ
โครงการนี้เราได้รับการสนับสนุนงบจากสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ แล้วก็โรงพยาบาลก็ให้การสนับสนุนที่จะจัดอุปกรณ์เครื่องช่วยคนพิการ แล้วในโอกาสที่เราจะได้ช่วยคนพิการทางสายตา แล้วก็สายตาเลือนลาง ได้รับไม้เท้า แล้วก็ได้รับการฝึกทักษะการใช้ชีวิตประจำวัน
ผู้ที่เข้าอบรมการใช้ไม้เท้าขาวสำหรับคนตาบอดนั้น ส่วนใหญ่เป็นผู้พิการทางการมองเห็น ทั้งตาบอดและสายตาเรือนราง รวมไปถึงผู้ที่พิการแต่กำเนิด ผลจากอุบัติเหตุ ซึ่งก็ได้รับไม้เท้าขาวไปพร้อมๆกับการฝึกอบรม เพื่อเป็นการพัฒนาศักยภาพ ให้สามารถพึ่งพาตนเอง ลดการพึ่งพิงผู้อื่น
ครูฝึกก็คือได้รับการฝึกจากวิทยาลัยราชสุดานะคะ มหาวิทยาลัยมหิดลนะคะ ก็คือฝึกหลักสูตรการอบรมไม้เท้าขาวให้กับคนตาบอดนะคะ แล้วก็ทักษะการใช้ชีวิตประจำวันนะคะ ให้เขาสามารถพึ่งพาตนเองได้มากขึ้น ลดการพึ่งพาผู้อื่นนะคะ
เมื่อประสบอุบัติเหตุตอนสมัยเรียนมัธยมครับ
เกิดอะไรขึ้นนะคะ
เอ่อรถถูกรถชนครับ
เหรอคะ
ครับผม
ตอนนี้มองไม่เห็นทั้งสองข้างเลยเหรอคะ
ใส่ดวงตาปลอมทั้งสองข้างเลยครับก็หลังจากนั้นก็ไปศึกษาแพทย์แผนไทยครับนวดแผนโบราณก็เลยไม่ได้ใช้อักษรเบรลก็กลับมาประกอบอาชีพด้วยตนเองครับจะสะดวกเพราะว่าเราจะได้รู้ว่ามันด้านกว้างด้านซ้ายด้านมีอะไรติดตัวเราบ้างมีอะไรอยู่รอบข้างเราบ้างก็จะได้รู้ครับ
อ๋อ
พิการตั้งแต่กำเนิดค่ะป้องกันสิ่งกีดขวางได้ค่ะรถไม่เฉี่ยวชนนะคะประโยชน์จากเรียนไม้เท้าอะค่ะ
แม่เขาท้องทีนี้เขาไปหาปลารุ่นก่อนนี่มันใช้จักรยานใช่ไหมซ้อนจักรยานก็น้องน้องชายเขาทีนี้จักรยานล้มพอล้มแล้วก็เขาท้องตอนนั้นสามเดือนหรือสี่เดือนเนี่ยถึงยังไงเขาเกิดมาอย่างนี้แล้วผมถึงตั้งทีมจิตอาสาขึ้นมาว่าผมจะต้องช่วยเหลือผู้พิการจนกว่าชีวิตจะหาไม่อะ
เราจะเห็นนะคะว่าผู้พิการทางสายตาเหล่านี้นะคะ ได้รับการฝึกฝนจากครู ซึ่งต้องได้รับการอบรมมาอย่างดีนะคะ และปัจจุบันนี้ครูที่ฝึกอบรมนะคะ ที่จังหวัดชัยนาทสองคนนะคะ จะต้องดูแลผู้ที่มีพิการทางสายตาถึง หนึ่งพัน กว่าคน เราคงต้องเป็นกำลังใจและเอาใจช่วยคนเหล่านี้นะคะ ถ้าเขาได้มีการพัฒนาศักยภาพ เขาก็สามารถเป็นคนที่มีคุณภาพในสังคม และสามารถประกอบอาชีพได้ค่ะ